สกินใหม่ตามใจชอบ ชื่อกิจกรรมว่าง่ำง่ำในแดนเถื่อน เลือกของที่ใช่รับสกินใหม่ตามใจชอบ ข้อมูล ระยะเวลาอีเวนต์ถึง 2 มิถุนา วิธีใช้งาน 1 คุณสามารถเลือกของรางวัลที่ต้องการได้ 9 ชิ้นจาก 12 ชิ้น และเลือกสกินตามใจชอบอีก 1 ชิ้น 2 ใช้ RP เพื่อเริ่มต้นค้นหาและได้รับของรางวัล 1 ชิ้นจาก 10 การค้นหาแต่ละครั้งจะเพิ่มการใช้ RP มากขึ้นก็ตามนี้ 3 คุณจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมเมื่อคุณทำการค้นหา 3 6 และ 9 ครั้ง 3 ครั้งได้ 55 โทเค็น 6 ครั้งได้ 1 ออฟ 9 ครั้งได้ 1 แกมแบ็ก 4 คุณสามารถคลิกรีเซ็ตได้ทุกเมื่อเพื่อรีเซ็ตตัวอีเวนต์ทั้งหมด หมายความว่าราคาในการค้นหาของรางวัลจะกลับมาที่ 100 RP และการค้นหาของรางวัลและโบนัสของรางวัลสามารถรับได้อีกครั้ง 5 การกดรีเซ็ต2ครั้งแรกนั้นจะใช้ 0 RP การกดรีเซ็ตครั้งต่อๆไปจะใช้ 250 RP ทุกครั้งที่ค้นหาของรางวัลสำเร็จจะลดราคาการรีเซ็ตลง 21 RP 6 หากคุณทำการค้นหาของรางวัลครบ 10 ครั้งแล้ว คุณสามารถกดรีเซ็ตได้โดยไม่เสีย RP เพื่อเริ่มรอบใหม่ ที่เหลือก็เหมือนเดิม โอเค เลือกรางวัลพิเศษ 9 ชิ้นก็ต้องเอาที่มันคุ้มอยู่แล้ว ก็เอาสกิน Epic แล้วก็ 10 Orb Exclusive Pack แล้วก็สกิน Epic อันนี้สุ่มสกิน Epic หรือว่า Legendary แล้วก็สุ่มสกินธรรมดากับ Epic กล่องกับกุญแจ นี่สุ่มสกิน แล้วก็ orb 2 อัน แล้วก็เลือกแจ็คพอตตรงนี้อีกหนึ่งอย่าง ผมเลือกเป็น Viktor พอเลือกเสร็จแล้วก็กด go ล็อกไอเทมที่เลือก ใช่ จากนั้นก็ทำการสุ่มไอเทมที่เราล็อกไว้ ครั้งแรก 75 RP มาดูซิว่าจะได้อะไร ใช้ 75 RP 75 RP ได้มา 1 orb โอ้โห orb หนึ่งก็ 250 แล้วอะยังไงก็คุ้มอะกิจกรรมเนี้ย เพราะว่าของที่เราเลือกมานั้นมันแพงกว่า RP ที่เราใช้ในการสุ่มอีก โอเค ครั้งต่อไปใช้ 150 go เนี่ย 150 ได้กล่องกับกุญแจก็ มันก็แพงกว่าอยู่ดี ต่อไปใช้ 235 235 ได้มา 1 orb โอเค ต่อไป 320 เนี่ย 320 ได้ Exclusive Pack ครั้งต่อไปใช้ 400 มันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราสุ่มจนครบนะ 400 ได้สุ่มสกิน Super Kennen เอ้ย อย่าลืมกดรับโบนัสตรงนี้ด้วย รับฟรี ได้มา 55 โทเค็น ต่อไปใช้ 550 ก็ยังถือว่าถูกกว่าของในนี้ Go เนี่ย 550 ได้สกิน Viktor โอ้โห อันนี้มันแจ็คพอตเลยดีกว่า แล้วก็กดรับฟรีตรงนี้ ครั้งต่อไปใช้ 700 RP ปึ๊บ 700 RP ได้สกิน Battle Cat Urgot มา 850 RP ได้อะไร อุ้ย ได้สกินใหม่ High Noon Sion ต่อไปใช้ 1,050 RP อะผมว่าผมพอละ เราสามารถกดรีเซ็ตตรงนี้ฟรีได้ 2 ครั้งนะ ลองกดรีเซ็ตให้ดู Go นี่ไงมันก็จะให้เราเลือกของรางวัลใหม่ ดูประวัติการเล่น ใช้ RP ไปทั้งหมด 3,280 RP โอเคสิ้นสุดการรีวิวกิจกรรมง่ำๆในแดนเถื่อน ก็หากใครอยากได้ skin ไฮนูนเซตใหม่ในราคาประหยัดพร้อมของแถมก็แนะนำกิจกรรมนี้เลยไม่ควรพลาด ส่วนระยะเวลาของอีเวนต์ก็ถึงวันที่ 2 มิถุนา มาในที่สุด Viktor ก็มี skin เท่ๆกับเขาสักที skin นี้เท่สุดแล้วนะสำหรับผม ดูทวับ ชุดมันโคตรเท่อะ ดูดพลัง ฟึบ เอาไปใส่ในหุ่น First Strike ปิ้ว ได้มา 8 บาท รอ First Strike cooldown ก่อน ต่อทีละนิด โอเค รีซินมา Ignite Auto Flash Q สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายบ่เนี่ย บังให้ อัพ Gravity เลย slow ให้ Safeguard เอ้ย เอาวะ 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 ไม่นะ เกือบหล่อละ <laughs> เก็บ Dark Harvest ไปละ Dark Seal มานา สี่ยา เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ ตายดิ โดน stun เฮ้ย คิวติดคีป ต้องเอา สวย วิ่ง เอาอีกแล้ววะ ภาพเดิมๆเลย <laughs> โกโก้ โอ้ ตาย โอเค โอ้โห แม่ง โคตรลุ้น ไอช็อตเมื่อกี้คือเหมือน replay เลย <laughs> ตอดยับเลยว่ะในร่างเราดูดิ ดันไม่กลัวเลย AC เข้มอยู่เนี่ย ถ้าจะเล่นแบบนี้ได้นี่คือแบบต้องหลบเก่งๆ มาเลเวล6ละ ป่าน่าจะอยู่บนอะ ไม่ก็กลาง เฮ้ย อาจจะกลางก็ได้นั่นไง ตายไป โอ้ จุก เอาดิ รีซินมาแล้ว ไม่ได้วะ เกมมันขยันวนจังวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยในร่างเลือดโคตรน่ากิน ยังไง รีซินจะทำได้ไหม เอาวะ คิว โอ้ ใคร teleport วะ เอท็อก เอท็อก ใช่ปะ ตายวะ เจอ เกฟกลางทาง รุมฆ่าเกฟก่อน ถอย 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 โอ้ อาคาริไป เรียบร้อย อาคาริเก็บหมด ถอยเลยเพื่อน Double kill เหรอ เอท็อก teleport เพื่อนมี ulti อุ้ย สวยอยู่นะ แต่แบบ เฮ้ย เอา มันมีหมอก <laughs> จะบอกว่ามันมีหมอก บนโดนอีกแล้ว ถอย ถอย ulti มีไหม โอ้โห หัวแตก อ๋อในล่างโดน เอาเกฟได้ เอาเกฟได้ ผมเดินมาด้วย สวย ได้ปะวะ triple โอเค ได้ triple kill เอามังกรได้ อาคาริหาย อันแน่ ระวังนะ อาคาริไป อาคาริไป อุ๊ย รอดหรือเปล่า โอ้โห เต็มสูบเลยนี่หว่า ใส่ทุกคอมโบ ชุงชิง ชุงชิง อ้าว โดน ห้ามันเพื่อน สวย เอาป้อมกลางก่อนได้ป่าวะเนี่ย อ้าว เกรฟมาทำไม อุ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย ใจเย็น ฆ่ามัน เยี่ยม มานาหมดเกลี้ยง thank you ยังไงครับในล่าง อันตีสวยจัด อุ้ย หลบหลบ เฮ้ย ได้วะ ฮิวฮิว ใครดี เก็บหมด เอาว่ะในล่าง เอ็นแค่ อดได้เฟิร์สป้อมเลยวะ ป้อมบนแตก ป้อมล่าง เฮ้ย เก็บอ้อมหลัง ลืมไปไม่ได้เอา teleport มา เอากดที่ไหนอะ <laughs> แม่งยิงสวนเลย อาคาริไปด้วย ฮิว อ้าว ไม่ <laughs> จะไปไหน ต่อได้นะ เอ้า แล้วป้อมบน ทิ้งป้อมบนทำไมเนี่ย มันวอร์ดหรือเปล่าวะแถวเนี้ย ไม่มีวอร์ด เมใจ25แล้ววะ เฮ้ย มันแอบฟาร์มป่าเหรอ ตาย บูม <laughs> อ้าวดึงอย่างนี้ เฮ้ยระวังตายฮิวฮิวโอ้โหดีนะยูมิสิงทัน อาคาริก็ไป ในล่าง4ตัวแล้วนะ อุ้ยได้วะ อุ้ยเลนล่างในเดี๋ยว เอทอกมาไงเหรอ แฟดดีป่าวะไม่แฟดเดี๋ยว เอาได้เอาได้มา สิงนี่ เออ เดี๋ยว มองไม่เห็น บูมบูม <laughs> ตัวแตก เอทอกยังอยู่ นี่ triple kill เอ้ากด up skill ผิด อีกชิ้นหนึ่งขึ้นอะไรดีวะเนี่ย เอาวะอีเราอี 1v2 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตาย อุ้ย เอาได้นะอุ้ย เปล่า อุ้ย เอ้าโดนเลยตายโดนเลสเหรอ เฮ้ยมีบูด้วย เฮ้ยบวกได้บวกได้มา หายอย่างไว มันแฟด <laughs> 20 นาที21 คิวทะลุเวลา ตายยังไงก็ตาย โอ้โหมี Rocket Belt ช่วยไหม ตัดฮิวไม่ขึ้นเอาแบบจิ้วเดียวหาย รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เอาเดี๋ยวโอ้ยมันแฟดใส่เลยเหรอ สวย no ผมไม่มีอันตินี่หว่า ตอนแรกก็ว่าทำไมกดอันติไม่ติด ไปสิง Viktor รอด้วย จิ้ว ฉีดคาร์บอ วอตรักคิว อ่ะ ตายคาหมอกบอกเลย โอ้โห <laughs> ฉีดทีเดียวจะตายอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อาคาริจะ one shot ADC ผมวะ ยังไง โอ้ย โอ้ย อุ้ย <laughs> ได้ไงวะ ยัง มองไม่เห็น ตาย <laughs> ตัวละ100ดูดิฉีดป้อมโคตรแรงอะ เอาแล้ว โอ้โห มันไม่ออกบ้านแล้วอะ อีกคิวเดียวเอง เฮ้ยโอ้โห30คิวพอดีเลย31คิว เข้าไป โอเค พอละ <laughs> Viktor Never Die มาเกมนี้ ไปเอ็น อุ้ย จะโดนป้อมตี โอเค จี้ไข่ไม่แตกว่ะเกมนี้ ดู damage 48,000